มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่รอลงอาญา สั่งจำคุก 24 ปี อาย-กันต์ฤทัย โพสต์หมิ่นเบื้องสูง 28 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 27 สิงหาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีดูหมิ่นสถาบันหมายเลขดำ ที่อ 1262/2566 ที่พนักงานอัยการ คดีอาญา 9 เป็นโจทก์ฟ้องนางสาวกันต์ฤทัยหรืออายคล้ายอ่อนอายุ 32 ปี ผู้ชุมนุมทางด้านการเมืองเป็นจำเลยในความผิดฐาน ดูหมิ่นสถาบันแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ พศ 2550 โดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องพฤติการความผิดจำเลยสรุป เมื่อระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ถึง 1 เมษายน 2565 จำเลยได้โพสต์คลิปภาพและข้อความถ้อยคำหยาบคาย บิ่นเบื้องสูง หลายครั้งหลายหน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวได้เข้าจับกุมตัวจำเลยในห้องพัก พร้อมด้วยโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ยึดเป็นของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวดำเนินคดี ชั้นพิจารณาจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกระทง ผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ กับฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร เป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักสูงสุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุกกระทงละ 3 ปีจำนวน 8 กระทง รวม 24 ปี จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญาคงจำคุกกระทงละ 1 ปี 6 เดือน รวมจำคุกกำหนด 8 ปี 48 เดือน อย่างไรก็ตามเมื่อพิเคราะห์รายงานสืบเสาะแล้วก็พินิจจำเลยแล้วกรณีไม่มีเหตุรอการลงโทษให้แก่จำเลย ริบของกลางทั้งหมด เจ้าหน้าที่ที่ราชทัณฑ์นำส่งตัวไปยังทัณฑสถานหญิงกลาง ไม่รอลงอาญาสั่งจำคุก 24 ปี อาย-กันต์ฤทัย โพสต์หมิ่นเบื้องสูง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ